มาค่ะ วันนี้พาเข้าสวนอีกแล้วนะคะ วันแดดออกแบบนี้ก็ต้องพาเข้าสวนเนาะ วันนี้ มีของกินอีกแล้ว เนื่องจากไปเจอกลุ่มที่ชื่อว่ากินอยู่อย่างไทยในต่างแดนนะ ก็คือคนที่แบบอยู่ต่างประเทศอ่ะเขาก็จะแชร์วิธีการแบบ การทำอาหารว่าทำอันนี้แล้วใช้อันนี้แทนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีไอเดียตรงนั้นเนาะ วันนี้ปุ๊กก็เลยได้ไอเดียแล้วบังเอิญมีผักในสวนด้วยนะคะ แต่ก่อนจะเข้าไปเก็บไอ้ผักนั้นอ่ะ ปูจะให้ดูผักอันนึงก่อน ซึ่งมันก็คือแมงลักนะคะ มันกำลังงามเลยแล้ววันก่อนน่ะเดวิดก็คือฉีดยาฆ่าหญ้า มันไม่ได้ฆ่าพวกหญ้าเขียวๆนี่นะ มันจะฆ่าพวกหญ้าที่เป็นกอๆอะค่ะ แต่มันก็คงจะแบบมันก็คงจะแบบสตรองอะมันก็คงจะแรงอะปูก็บอกให้เดวิดระวังแล้วนะ แต่ว่ามันก็คงโดนนะคะ มันชั่วข้ามคืนเลยนะ ใบมันสลดหมดเลยค่ะ พวกผักแมงลักสะระแหน่ขึ้นช่าย แล้วก็ตัวซูกินี่ของปูอะที่อยู่แถบตรงเนี้ยโดนหมดเลยนะ นี่ค่ะใบสะระแหน่ก็จะแบบสลดลงมาอย่างนี้เลยนะ มันจะหงิกๆงอๆนะคะ แล้วก็นี่แมงลักนะ จริงๆมันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ ใบมันควรจะแผ่ออกนะคะ แผ่แบบเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ก็คือก้านในแบบ หงิกเลยงอเลยนะคะ ตื่นมาตอนเช้าปูบอกเฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ย อันนี้คือวันที่2แล้วนะ มันหงิกนะคะ เนี่ยเห็นไหม ว่าขึ้นช่ายอ่ะก็แบบ นอนลงอะค่ะ นอนลงแบบเนี้ยเมื่อวานเนี้ยนะ ก็คือไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ แล้วดูใบอันนี้นะ มันไม่ได้เหี่ยวนะ แต่คืออยู่ๆมันก็แบบเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างมันหงิกอะค่ะ ปูกลัวมันตายมากเลย แต่ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปเนาะ ดูวันนี้เพราะว่าถ้าเกิดมันตายเนี่ยเดี๋ยวจะไม่มีอะไรมาให้ดูนะคะ วันนี้เลยาก็ไม่อยู่อีกแล้วนะ เพราะว่ามีคนรับไปทะเลสาบอีกแล้วค่ะ บอกแล้วว่าเลยาเที่ยวเยอะกว่าแม่อีกนะไปเก็บผักกันดีกว่า ต้นที่ปูจะเก็บนะคะ ก็คืออยู่ข้างๆปูเลยนะ ก็คือต้นนี้นะคะ นี่ใบมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย เขาเรียกว่าต้น rhubarb นะคะ ซึ่งมันเปรี้ยวมาก เปรี้ยวแบบเข็ดฟันอะคือเปรี้ยวจนขนาดที่เราเอาไปจิ้มเกลือ จิ้มน้ำพริกอะไรกินแบบผลไม้เปรี้ยวๆได้เลยนะ ปูก็จะมาทำเป็นน้ำพริกมะขามนะคะ โดยการใช้ไอ้ต้นนี้แทนมะขามนะเพราะว่าเราไม่มีมะขามเนาะ เดี๋ยวมาเก็บกันเลยนะคะ เราก็จะเก็บก้านใหญ่มันไปนะคะ ก้านใหญ่ไปเลย ตัดต่ำๆ นี่ นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาใหม่ พอแล้วมั้ง นี่ค่ะ ก็ได้มาแล้วนะคะ rhubarb ก็ต้องตัดใบมันออกนะอย่างที่ปูบอกนะคะ ตัดทิ้งไปเลย มีด ไม่ค่อยคมนะ ไม่ค่อยคมนะคะ พอตัดใบทิ้งแล้วเนี่ย เราก็ปอกเปลือกนะคะ แบบนี้นะ อันนี้เขาเอาไปทำขนมด้วยนะฝรั่งนะคะทำเป็นพายอะไรเงี้ยแต่ที่มันเปรี้ยวๆนะแต่คนไทยอย่างเราเนี่ยหาอะไรเปรี้ยวๆไม่ได้ก็ใช้ก้านอันนี้แหละค่ะนี่ปุ๊กก็ได้แล้วแบบนี้นะน่าจะพอ เดี๋ยวเราเข้าบ้านไปทำน้ำพริกมะขามกันดีกว่านะคะ ตอนนี้เข้ามาในบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวจะลองทานอันนี้ให้ดูนะว่ามันจะเปรี้ยวขนาดไหน ให้ดูจากสีหน้าปูได้ เข็ดฟันแล้วอะ จิ้มเกลือจิ้มเกลือ เปรี้ยว เปรี้ยวแบบเหมือนผลไม้ดิบๆเลยอะเริ่มกันทำกันดีกว่าค่ะ ปูจะไม่ใช้การตำนะปูจะใช้เป็นปั่นแทนนะคะเพราะปูขี้เกียจตำ ก็ใส่อันนี้ลงไป หอมแดงนะคะ หอมแดงกระเทียมนี้อันที่ถอนนั่นแหละอันที่เดวิดถอนนะคะแล้วก็ใส่พริกนะน้ำพริกก็ต้องใส่พริกเนาะ เครื่องนี้ถ้าเกิดเราไม่ใส่น้ำมันปั่นไม่ค่อยได้นะคะปูก็จะใส่น้ำลงไปหน่อยเนาะ กะปิ ไม่รู้จะเค็มหรือเปล่านะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ จะใส่ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะเค็มหวานยังไงเดี๋ยวเราค่อยไป เพิ่มกันอีกทีนึงเนาะ หมูสับลงไปนะ แต่ปุ๊กก็จะใส่อันนี้ลงไปเลยนะผัดแบบเข้ากันให้เข้ากันไปเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอะเราต้องแบบตำเข้าด้วยกันอะแต่ปูไม่ได้ทำแบบนั้นไง เพื่อความอูมามินะคะปูก็จะใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงนะ นิดนึง นี่นะคะก็ได้แล้วนะน้ำพริกมะขามของเรานะคะอาจจะดูสีสันไม่ค่อยสวยงามนะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้มะขามจริงเนาะก็เดี๋ยวไปจัดจานกันเลยนะคะ จัดจานก็คือจานเปล่าเพราะว่าผักยังไม่ได้เก็บนะเดี๋ยวผู้พาไปเก็บผักก่อนนะเดี๋ยวกลับมาจัดจานใหม่นะคะ นี่ค่ะผัก สวยไหม ส่วนอันนี้กินหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่ามันเยอะมากเก็บไปก่อน เกิดเบียดกันอยู่เนี่ย นี่ค่ะ แค่นี้ จัดจานก็คือ <laughs> เป็นดง เป็นป่า เสร็จแล้วก็ หั่นมาด้านนี้ แครอทนะ ไม่ได้ลวกนะคะ ขี้เกียจ แต่ถ้าลวกก็จะดีกว่าเนาะ แตงกวา แล้วก็จะมีไข่ค่ะ อ้าวพริกไปไหนแล้ว พริกลวง โอเค อันนี้ก็คือน้ำพริกมะขามของปูนะคะ กินกับผักแล้วก็จะมีข้าวหนมข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเอาไปให้เดวิดชิมกันดีกว่านะคะ
Yeah. Huh?
I'm gonna eat first and if you don't.
What is it?
น้ำพริกมะขาม
Huh.
มะขาม mean tamarind, but we don't have tamarind,
Why don't we have tamarind?
so I use rhubarb, green tamarind. หวานไปกูทำอ่ะ Sweet.
Oh no.
<laughs> You like it?
No, I do.
It's supposed to be a little bit sour.
Mm-hmm.
But we got rhubarb. So usually they use green tamarind, which is sour too. เขาน่าจะกินกับข้าวสวยนะไม่แน่ใจ กินกับข้าวเหนียวเฉยเลย You know, not just tamarind, that is ground pork too. You know that? Wow, it's good.
I know that. I know.
Huh.
Mm-mm.
I like cucumber.
No, I just like the flavor of this.
So you like it?
Yeah.
Okay. You act like you don't like it.
No, I do. Eat this.
No,
Mm-hmm.
just decorate. This is my vegetable from my garden, babe.
Here.
Eat the whole thing.
I'll share it with you. And what do you put with it?
Huh?
What do you put with it?
I don't know. Just that. ผ่านผ่านผ่านถอดแว่นละ
Should tell Carrie to come try this.
<laughs> Who?
Carrie.
Why?
It's really interesting.
Is it?
Yeah.
I can make it anytime. Wait until my rhubarb grow more.
Yeah. I'm gonna text him.
Yeah. Really?
Mm-hmm.
You want me to save it for him a little bit?
Mm-mm. See where he is.
Hmm?
See where he is.
Why? So he can come eat this?
Mm-hmm.
จะแบ่งให้น้องชาย เพราะว่าน้องชายเดวิดเขากินเผ็ดใช่ไหม แล้วเขาก็แบบกินอาหารไทยเก่งนะคะ นางก็เลยแบบว่า อยากให้น้องชายมาลองอะไรเงี้ย ผักจากสวนค่ะ
It's so interesting. Is this the sticky rice I made?
<laughs>
That's why it tastes so good.
เดวิดเป็นคนทำข้าวเหนียวนะ Eat with eggs, babe.
No.
Why not? Describe the flavor.
I don't know.
Like sweet, salty, sour,
Everything. Yeah, everything. I can't describe it.
sweet.
That's why I keep eating it. Like you could spread it on crackers. Is it gluten free?
I'm not sure about shrimp paste.
Oh, shrimp paste. Mm-hmm.
You can go look.
No, it's okay.
I think it's just shrimp and salt.
Next time, don't tell me there's shrimp paste.
But it tastes good, right?
Yeah, until I knew there was shrimp paste. <laughs>
Really? For real?
No, I still eat it.
Stop then.
No, no, I eat it.
Okay. <coughs> Why you eat in the middle?
What does it matter?
Is it matter? เดวิดตักตรงกลางเลย Babe, don't do that. No, no, stop, stop, stop. Eat on the side, okay? Is it spicy or
Yeah, it's spicy.
is it very spicy?
Not very, no. It's good though.
<laughs> Why you try to eat in the middle again? <laughs> Never eat. Oh, you don't like carrot. And it's raw.
I hate carrots.
Why?
I don't know. <laughs>
Babe, David
What?
ฝรั่งกินกับเปลืองมากนะปูจะบอก คือคนไทยอ่ะ
Are you swearing at me?
เรากินแบบเราจนไง เราก็จะกินแบบข้าวเยอะๆ แล้วก็กับน้อยๆใช่ไหมคะฝรั่งเน้นกับนะ I said you eat a lot of food.
I'm gonna call it Thai Sloppy Joe.
<laughs> Whatever you want to call.
Sloppy Thai meat.
Hmm?
Sloppy Thai meat.
What one is better? Sloppy Joe.
They're different.
<laughs> Want more cucumber?
Mm-mm.
No?
I don't like cucumber. Actually, I do, but I just prefer meat. <laughs>
กินเสร็จแล้วก็มีข่าวดีมาบอกนะคะ ก็คือว่าปูเรียนผู้ช่วยพยาบาลจบหลักสูตรแล้วนะ ก็คือแค่ 6 สัปดาห์นะคะ อันนี้เพราะว่าปูเป็นพยาบาลมาก่อนใช่ไหม ถ้าคนไม่ได้เป็นพยาบาลมาก่อนก็จะเรียนนานนะคะ จบแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็คือได้ใบอนุญาตแล้วนะคะ แล้วก็สมัครงานแล้วด้วย สมัครงานที่โรงพยาบาลใกล้บ้านเนาะ แต่ว่ารอเขาตอบกลับมานะคะ ก็รอลุ้นกันว่าปูจะได้งานเมื่อไหร่ได้ เราก็จะได้งานนี้ไหมนะคะสำหรับงานที่ทำอยู่ตอนนี้มันเป็นพาร์ทไทม์อยู่แล้วเนาะ เราก็ ปูก็แบบบอกเขาก่อนแล้วแหละตอนที่สัมภาษณ์งานว่าเออฉันมี plan นะว่าเออเรียนผู้ช่วยจบแล้วเนี่ยจะสมัครงาน แล้วก็แต่เขาก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วว่าปูอาจจะอยู่กับเขาไม่ได้นานนะคะ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ถ้าใครได้ดูคลิปที่แบบนานแล้วอะน่าจะปีที่แล้วที่มีคนถามปูว่าเออทำไมไม่ทำงานนะ เนื่องจากปูต้องรอ PR ใช่ไหมรอ PR เสร็จพอได้ PR ปุ๊บปูก็จะสมัครงาน แล้วก็เป็นผู้ช่วยที่นู่น แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นพยาบาลอะไรเงี้ยคือ อันนี้ก็คือมาถึง step ที่เป็นผู้ช่วยพยาบาลแล้วนะ ถ้าใครได้ดูนะคะ ปูก็มาถึงตรงนี้แล้ว แล้วก็ต่อไปก็อาจจะใช้เวลาประมาณแบบ 2-3 ปีนะในกว่าจะเป็นพยาบาลที่แคนาดานะคะ เพราะว่ามันก็มีหลาย process เนาะ หรือไม่แน่อาจจะเปลี่ยนใจก่อนนะคะ ก็มาคอยติดตามดูกันนะว่าปูจะไปได้ตามที่พูดไว้หรือเปล่านะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละ ก็ฝากติดตามนะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปูกับเดวิดด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังพาไปเข้าสวนใหม่ บ๊ายบาย
That's why.
I said bye bye.